ชาวเน็ตแห่ชื่นชมหนุ่มจอดรถจักรยานยนต์ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตลูกแมวสภาพสิ้นสติหวังปาฏิหาริย์ได้แต่ภาวนาขอให้ปลอดภัยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูคลิปจากติ๊กต็อกเกอร์รายหนึ่งค่ะซึ่งโพสต์คลิปนาทีชีวิตของลูกแมวตัวหนึ่งหลังมีชายขี่รถจักรยานยนต์จอดช่วยเหลือและกำลังปั๊มหัวใจให้ลูกแมวอยู่โดยระบุข้อความว่าได้แต่ภาวนาให้มีปาฏิหาริย์ขอให้น้องแมวมีชีวิตรอดปลอดภัยโดยในคลิปมีชายคนหนึ่งจอดรถจักรยานยนต์แล้วกำลังพยายามใช้มือปั๊มหัวใจช่วยชีวิตลูกแมวในสภาพแน่นิ่งซึ่งใช้นิ้วโป้งทั้งสองข้างค่อยๆกดไปที่หน้าอกของลูกแมวหวังจะให้ฟื้นคืนสติหลังใช้เวลาอยู่สักพักลูกแมวเหมือนจะมีอาการฟื้นคืนสติมาเล็กน้อยก่อนที่หนุ่มคนดังกล่าวจะจับลูกแมววางไว้บนกล่องในตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์แล้วรีบขี่ออกไปซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความเป็นห่วงลูกแมวเป็นจำนวนมากหวังภาวนาว่าลูกแมวจะรอดปลอดภัยขณะเดียวกันก็มีหญิงคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องปลอดภัยนะคะคนช่วยดูแลตัวเองด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ